สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้คุณแม่พามาดู ต้นพีชนะคะ พีชของเรา ต้นนี้คุณแม่ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาจะโตได้มากสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า แสงน่าจะได้แสงไม่เพียงพอนะคะ เนี่ย น่ากลัวว่าปีหน้าเราจะต้องตัดต้นไม้ต้นใหญ่ ออกอีก2ต้นนะคะ เพื่อที่จะให้พีชของเราได้รับแสงเพียงพอเขาจะได้โตนะคะเพื่อนๆ ดกมากเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะว่าเขาจะโตได้แค่ไหนเนาะ นี่ค่ะต้นไม้ใหญ่2ต้นข้างหลัง ตรงนี้ที่เราคิดว่าเราต้องตัดออกนะคะ เห็นไหมสูงมากเลยทีเดียว เขาบังแสงนะคะ นี่อันนี้องุ่นค่ะ โอเคค่ะ วันนี้คุณแม่ให้ดูแค่นี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ